ความประทับใจที่ว่ามากแล้ว ก็คือวันนี้มากสุด คือแบบไม่รู้จะพูดยังไง คือมันมันสุดจริงๆค่ะสำหรับชุดที่ออกมาแบบสวยมาก คือสวยแบบที่คิดว่าสวยแล้วนะคะ เห็นชุดจริงยิ่งสวยกว่า สวยกว่าที่คิดไว้อีกค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลัดดานะคะ มาจากระยองนะคะ วันนี้มาลองชุดฟินาเล่นะคะ รอบสุดท้ายนะคะ ก่อนงานวันงานจริงวันที่หนึ่งสิงหานะคะ ได้เห็นชุดเต็มแล้ว ความประทับใจที่ว่ามากแล้ว ก็คือวันนี้มากสุด คือแบบไม่รู้จะพูดยังไง คือมันมันสุดจริงๆค่ะสำหรับชุดที่ออกมาแบบสวยมาก คือสวยแบบที่คิดว่าสวยแล้วนะคะ เห็นชุดจริงยิ่งสวยกว่า สวยกว่าที่คิดไว้อีกค่ะ
ชื่อแอนนะคะอ่าเป็นเจ้าสาวมาจากจังหวัดระยองค่ะ วันนี้มา fitting ชุดครั้งสุดท้ายนะคะ ก็จะแต่งงานในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมค่ะ อ่าวันนี้นะคะก็ได้เห็นชุดจริงทั้งหมดนะคะ ก็คือชุดเช้ากับชุดเย็นนะคะชุดไทยก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็คืออ่าปักได้เนียนแล้วก็สวยสง่ามากๆค่ะ ส่วนชุดเย็นนะคะก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็ประทับใจมากๆค่ะ แล้วก็การดูแลที่นี่ก็คือใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ ไม่ทิ้งลูกค้าแล้วก็ ตอบโจทย์ความต้องการของการแต่งงานได้ดีมากๆค่ะ ส่วนเจ้าบ่าวนะคะก็ ก็คือพนักงานก็จะแนะนำว่าแบบชุดไหนแมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยดูแลเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็พอถ่ายรูปคู่กันก็ทำให้ รู้สึกว่างานมันโอเคมากๆเลยค่ะ ค่ะ ส่วนใครนะคะที่มีแพลนจะแต่งงานนะคะ ก็แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ความรักครั้งไหนความรักครั้งนั้นความรักของฉัน ที่ผ่านมา ก็ใช้ไปวันวัน แต่ว่าครั้งนี้การมาครั้งนี้ความรักเธอนั้น ที่ให้มา มันดีอย่างมากมายก็เธอ นั่นคือคนที่ใช่และพอดี จากนี้ ชีวิตฉันพลีให้เธอ รักของเราจะบิน รักของเราจะอิน รักของเราจะฟินนานและสุดๆไป จะเทไปสุดตัวสุดใจ รักของเราจะบิน รักของเราจะอิน รักของเราจะฟินนานและ